อืมเหลือสี่สิบนาทีถึงเจ็ดโมงครึ่งนะครับเหลือสี่สิบนาทีแล้วก็จะได้อีกสักหนึ่งคลิปหรือสองคลิปนะครับพี่น้องเราก็ขอ นะครับสำหรับตัวผมแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้พี่น้องครับสวัสดีครับผมสวัสดี นะครับพี่น้อง สวยงามมากเลยนะครับพี่น้อง ความสวยงามนะครับสำหรับตัวผมแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้พี่น้องครับสวัสดีครับผมสวัสดีสัดส่วนของเขานะครับมีความสวยงามของเขาเด็กโดดเด่นในตัวของต้นไม้นะครับพี่น้องนี่ผมก็มาสวนเล็กสวนน้อยนะครับประมาณนี้นะครับอยู่แถวต้นตาลเหลือสี่สิบนาทีถึงเจ็ดโมงครึ่งนะครับเหลือสี่สิบนาทีแล้วก็จะได้อีกสักหนึ่งคลิปหรือสองคลิปนะครับพี่น้องเราก็ขอ นะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับเป็นคนเป็นคนกุยนะครับใหญ่กุยใหญ่ขแม่ประบืนเออนะครับ พูดภาษาสวยนะครับภาษากุยนะครับนะครับกลับบ้านไปเปิดร้านนะครับ อยู่ที่ร้านนะครับเพราะว่างาน นะครับพี่น้อง ก็จะได้เวลาแล้วนะครับพี่น้องเวลาของเรานั้นจะไปทำอะไรล่ะจะกลับบ้านสิครับพี่น้องกลับบ้านเหลือสี่สิบนาทีถึงเจ็ดโมงครึ่งนะครับเหลือสี่สิบนาทีแล้วก็จะได้อีกสักหนึ่งคลิปหรือสองคลิปนะครับพี่น้องเราก็ขอ ความสวยงามนะครับขอทำไปก่อนนะครับสักหนึ่งคลิปสองคลิปนะครับพี่น้อง ความสวยงาม โอเคพี่น้องเราจะได้กลับกันในยังเนี่ยกี่โมงแล้วเนี่ยอืมจะถึงเจ็ดโมงแล้วนะครับสี่สิบสี่นาทีห้าสิบอะไร เหลือหกสิบ นะครับขอทำไปก่อนนะครับสักหนึ่งคลิปสองคลิปนะครับพี่น้อง นะครับพี่น้อง มันจะมีแนวของต้นไม้แนวของมันจะอยู่แบบสวย โอเคพี่น้องเราจะได้กลับกันในยังเนี่ยกี่โมงแล้วเนี่ยอืมจะถึงเจ็ดโมงแล้วนะครับสี่สิบสี่นาทีห้าสิบอะไร เหลือหกสิบนะครับขอทำไปก่อนนะครับสักหนึ่งคลิปสองคลิปนะครับพี่น้อง พี่น้องครับ พี่น้องอยู่จังหวัดไหนบ้างนะครับบ้านแต่ผมอยู่จังหวัดสุรินทร์มาทำมาหากินอยู่ที่อำเภอปักธงชัยนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับเป็นคนเป็นคนกุยนะครับใหญ่กุยใหญ่ขแม่ประบืนเออนะครับ พูดภาษาสวยนะครับภาษากุยนะครับ ความสวยงาม ความสวยงามมีความสุขนะครับ ในการเปิดร้านเปิดบ้านนะครับ เห็นไหมการถ่ายคลิปมันเป็นงานช่วงเช้านะครับพี่น้องพองานช่วงเช้า ถ่ายคลิปเสร็จแล้วเราก็กลับบ้านกลับบ้านแล้วก็ อืม นะครับพี่น้อง ก็จะได้เวลาแล้วนะครับพี่น้องเวลาของเรานั้นจะไปทำอะไรล่ะจะกลับบ้านสิครับพี่น้องกลับบ้านครับจังหวัดนครราชสีมานะครับ เป็นคนเป็นคนกุยนะครับใหญ่กุยใหญ่ขแม่ประบืนเออนะครับ พูดภาษาสวยนะครับภาษากุยนะครับนะครับกลับบ้านไปเปิดร้านนะครับ อยู่ที่ร้านนะครับเพราะว่างาน นะครับกลับบ้านไปเปิดร้านนะครับ อยู่ที่ร้านนะครับเพราะว่างาน มาถ่ายรูปได้นะครับพี่น้องถ่ายรูปในสวนได้แนวต้นไม้นั้นจะมีหลายแบบนะครับที่เขาปลูกเอาไว้นะครับพี่น้องปลูกเอาไว้จะมีงามมากเลยนะครับพี่น้อง เพราะมันมีแนวของต้นไม้เราก็ เนี่ยประมาณนี้นะครับเราก็สามารถ ครับ คือโดยกำเนิดอยู่แล้วที่บ้านนะครับอืมอืมก็ไปไปมามามีความสุขนะครับ ในการเปิดร้านเปิดบ้านนะครับ เห็นไหมนะครับขอทำไปก่อนนะครับสักหนึ่งคลิปสองคลิปนะครับพี่น้อง นะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับเป็นคนเป็นคนกุยนะครับใหญ่กุยใหญ่ขแม่ประบืนเออนะครับ พูดภาษาสวยนะครับภาษากุยนะครับนะครับกลับบ้านไปเปิดร้านนะครับ อยู่ที่ร้านนะครับเพราะว่างาน พี่น้องครับ พี่น้องอยู่จังหวัดไหนบ้างนะครับบ้านแต่ผมอยู่จังหวัดสุรินทร์มาทำมาหากินอยู่ที่อำเภอปักธงชัยนะความมีเสน่ห์ของต้นตาลนะครับพี่น้องก็ขอกราบขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้องทุกๆท่านทุกๆคนนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ นะครับพี่น้อง สวยงามมากเลยนะครับพี่น้อง พี่น้องครับพี่น้องอยู่จังหวัดไหนบ้างนะครับบ้านแต่ผมอยู่จังหวัดสุรินทร์มาทำมาหากินอยู่ที่อำเภอปักธงชัยนะ นะครับพี่น้อง มันจะมีแนวของต้นไม้แนวของมันจะอยู่แบบสวย มาถ่ายรูปได้นะครับพี่น้องถ่ายรูปในสวนได้แนวต้นไม้นั้นจะมีหลายแบบนะครับที่เขาปลูกเอาไว้นะครับพี่น้องปลูกเอาไว้จะมี พี่น้องครับ พี่น้องอยู่จังหวัดไหนบ้างนะครับบ้านแต่ผมอยู่จังหวัดสุรินทร์มาทำมาหากินอยู่ที่อำเภอปักธงชัยนะงามมากเลยนะครับพี่น้อง เพราะมันมีแนวของต้นไม้เราก็ เนี่ยประมาณนี้นะครับเราก็สามารถ นะครับพี่น้อง สวยงามมากเลยนะครับพี่น้อง ความมีเสน่ห์ของต้นตาลนะครับพี่น้องก็ขอกราบขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้องทุกๆท่านทุกๆคนนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ นะครับพี่น้อง ก็จะได้เวลาแล้วนะครับพี่น้องเวลาของเรานั้นจะไปทำอะไรล่ะจะกลับบ้านสิครับพี่น้องกลับบ้าน นะครับพี่น้อง มันจะมีแนวของต้นไม้แนวของมันจะอยู่แบบสวยงามความมีเสน่ห์ของต้นตาลนะครับพี่น้องก็ขอกราบขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้องทุกๆท่านทุกๆคนนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ มาถ่ายรูปได้นะครับพี่น้องถ่ายรูปในสวนได้แนวต้นไม้นั้นจะมีหลายแบบนะครับที่เขาปลูกเอาไว้นะครับพี่น้องปลูกเอาไว้จะมี มาถ่ายรูปได้นะครับพี่น้องถ่ายรูปในสวนได้แนวต้นไม้นั้นจะมีหลายแบบนะครับที่เขาปลูกเอาไว้นะครับพี่น้องปลูกเอาไว้จะมีการถ่ายคลิปมันเป็นงานช่วงเช้านะครับพี่น้องพองานช่วงเช้า ถ่ายคลิปเสร็จแล้วเราก็กลับบ้านกลับบ้านแล้วก็ อืม ความสวยงามนะครับกลับบ้านไปเปิดร้านนะครับ อยู่ที่ร้านนะครับเพราะว่างาน สวยงามมากเลยนะครับพี่น้อง เพราะมันมีแนวของต้นไม้เราก็ เนี่ยประมาณนี้นะครับเราก็สามารถ นะครับกลับบ้านไปเปิดร้านนะครับ อยู่ที่ร้านนะครับ เพราะว่างานนะครับสำหรับตัวผมแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้พี่น้องครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ คือโดยกำเนิดอยู่แล้วที่บ้านนะครับ อืมก็ไปไปมามานะครับพี่น้อง มันจะมีแนวของต้นไม้แนวของมันจะอยู่แบบสวยนะครับขอทำไปก่อนนะครับสักหนึ่งคลิปสองคลิปนะครับพี่น้อง อืมเหลือสี่สิบนาทีถึงเจ็ดโมงครึ่งนะครับเหลือสี่สิบนาทีแล้วก็จะได้อีกสักหนึ่งคลิปหรือสองคลิปนะครับพี่น้องเราก็ขอ สัดส่วนของเขานะครับมีความสวยงามของเขาเด็กโดดเด่นในตัว